ข้อดีของคนจีนสมัยโน้นและกลายเป็นข้ออ่อนด้อยของคนไทยสมัยนี้คนจีนจำประวัติศาสตร์ได้หมดทุกขั้นตอนจำความอับอายขายหน้าที่โดนตะวันตกเข้ามายึดจำสงครามฝิ่นได้จำการที่กองทัพพันธมิตรซึ่งมีอยู่10กว่าประเทศเข้ามาปักกิ่งแล้วก็มายึดอุทยานหยวนหมิงหยวนที่มีชื่อของจีนขนวัตถุโบราณต่างๆกลับไปหมดนี่คือความชอกช้ำเจ็บช้ำน้ำใจจากการที่โดนอังกฤษเอาเรือปืนมาปิดแม่น้ำบังคับให้จีนเซ็นสัญญาที่ให้จีนนั้นต้องเสียเปรียบประวัติศาสตร์อย่างนี้เนี่ยเขาไม่เคยลืมแต่คนไทยไม่เคยจำประวัติศาสตร์ประวัติศาสตร์อะไรบ้างล่ะเราเกือบเสียดินแดนไปแล้วหลายครั้งให้กับฝรั่งเศสให้อังกฤษแต่กษัตริย์ไทยสมัยรัชกาลที่4รัชกาลที่5ต่อสู้เพื่อปกป้องดินแดนถึงก็ต้องยอมเสียดินแดนบางส่วนให้มันเพื่อรักษาความเป็นไทยอยู่ประวัติศาสตร์ตรงนี้คนรุ่นใหม่ไม่ค่อยรู้เรื่องคนรุ่นใหม่ก็กลายเป็นคนแบบพรรคก้าวไกลไร้รากไม่รู้ประวัติศาสตร์ในเมืองไทยมาได้ยังไงทำไมประเทศจีนถึงมีบุคลากรที่สูงกว่าประเทศไทยมากและทำไมคนของเขาถึงมีอุดมการณ์ไม่ว่าจะเป็นเติ้งเสี่ยวผิงไม่ว่าจะเป็นจางเฉอหมินไม่ว่าจะเป็นหูจินเทาไม่ว่าจะเป็นสีจิ้นผิงทุกคนมุ่งมั่นทำเพื่อประเทศจีนให้ประเทศจีนยิ่งใหญ่ไม่เหมือนนักการเมืองเมืองไทยหรือนักการเมืองประเทศอื่นนักการเมืองอเมริกาก็ทำให้พรรคตัวเองหรือทำให้กลุ่มทุนที่สนับสนุนพวกนี้ร่ำรวยขึ้นมาตัวเองร่ำรวยขึ้นมาแต่ไม่ใช่จีนผู้นำจีนสีจิ้นผิงโตขึ้นมายังไงโตขึ้นมาจากเป็นสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์แล้วก็ไต่เต้าการทำงานท่านผู้ชมครับสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์เขาจะลงส่งคนไปประจำที่ตำบล อำเภอ ทำงานได้ปรับปรุงอำเภอนี้ดีวุ่นวายเขาก็เลื่อนขึ้นไปเป็นเลขาธิการพรรคนะฮะหรือไม่ก็เป็นนายกเทศมนตรีเมืองใหญ่ๆซึ่งมีอำนาจทางการเมืองสูงแต่ทั้งหมดทั้งนี้ทั้งนั้นผู้นำล้วนแล้วแต่ผ่านงานระดับล่างขึ้นมาทุกคนก็คือว่าได้มีการสัมผัสประชาชนได้มีการรับทราบปัญหาประชาชนนี่คือการสร้างผู้นำไงจะเป็นใครต่อจากสีจิ้นผิงตอนนี้กลับไม่สำคัญละทุกคนนำจีนขึ้นมาจนกระทั่งหายใจรดต้นคออเมริกาแล้วหน้าที่ของผู้นำอันต่อไปจากสีจิ้นผิงถ้าหากสีจิ้นผิงไม่เล่นการเมืองต่อก็จะเป็นคนที่ผลักดันให้จีนแซงอเมริกาไปเพื่อให้จีนขึ้นสู่อันดับหนึ่งเพื่อเรียกร้องเกียรติภูมิศักดิ์ศรีของประเทศที่มีวัฒนธรรมที่เก่าแก่ที่สุดในโลกแห่งหนึ่ง 4-5 พันปีเรียกร้องศักดิ์ศรีที่ประเทศจีนถูกดูหมิ่นมาเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาเราหาสีจิ้นผิงในประเทศจีนเนี่ยไม่ใช่ไม่มีเขาดึงคนนั้นขึ้นมาดึงนี่แต่เราหาสีจิ้นผิงในประเทศไทยมันไม่มี